เย้ ฉันอยากจะฉลาดขึ้นจังเลย ชีวิตเศร้าจริงๆ แป๊บหนึ่งน้ำลายไหล หยุดร้องไห้เจ้าเด็กน้อยที่น่าสมเพช <gasps> ไม่จริง เสียงจากสวรรค์อีกแล้ว ท่านกำลังจะมาช่วยผมใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะเจ้าเด็กน้อย หยุดทำหน้าน่าสมเพชนั่นก่อน และขอพรมาว่านายนั้นอยากจะได้อะไร Really ช่วยผมได้ทุกอย่างเลยเหรอ Really ผมอยากจะฉลาดขึ้นสิ่งที่ท่านพูดนั้นมันเรื่องจริงใช่ไหมครับ เรื่องจริงใช่ไหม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 ไม่ใช่กูหลอกมึงเล่น เอาละครับคุณผู้ชมนิทานเรื่องตะกี้นั้นสอนอะไรคุณ ใช่แล้วนิทานเรื่องตะกี้สอนให้คุณนั้นอย่าเป็นคนที่เชื่อคนง่าย และอย่าหวังพึ่งคนอื่นจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะฉลาดจริงๆแล้วเราก็คุณต้องมาเล่นเกมนี้ Roblox แต่คุณจะฉลาดขึ้นทุก1 วินาที ใช่แล้วครับ เพียงแค่คุณเล่นเกมนี้ ความฉลาดของคุณก็จะเพิ่มขึ้นทุก 1 วินาที คราวนี้ brain cell ในสมองของคุณจะมากกว่า 84,000 เซลล์อย่างแน่นอน บอกเลยว่าคุณนั้นจะฉลาดขึ้นแน่นอน แต่ฉลาดขึ้นเฉพาะในเกม Roblox ในชีวิตจริงความรู้คุณไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย This is amazing โอ้โห เข้าเกมมาปุ๊บ กูเป็นพวก brainless เหรอ พวกไม่มีสมองคุณผู้ชม ไม่นะไม่ <laughs> เรียกได้ว่าไม่มีหัวไม่มีอะไรเลยดีกว่า ไร้สมองแบบสุดๆนะครับ นี่ฉันจะโง่กว่าควายอย่างนั้นเหรอ Oh my god so sad กด gem clicker มันคืออะไรอะกดปุ๊บเราก็จะได้ gem มาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวสิเกมนี้นั้นไม่เหมือนเกมอื่นๆที่ผมรู้จักนะครับ เอาล่ะถ้าเกิดเรามีสมองก็ผมมากกว่า 250 นะครับ เราสามารถเข้าไปสู่โซนนี้ได้ เฮ้ยแต่จริงๆผมมีสมองมากกว่า 84,000 เซลล์นะเว้ยคนทำแบบนี้กับผมไม่ได้ เอาล่ะเราทำการซื้อบูธดีกว่า เกมนี้แน่นอนนะผมคุณสามารถเติมได้นะครับ เติมเลยเซลล์สมองขึ้นคูณ2 Yes Queen มีโซฉลาด มีแป๊บนึงตอนนี้สมองผมเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มฉลาดขึ้นละ Airhead ก็คือเป็นพวกที่แบบว่ามีอากาศอยู่ในสมองเยอะอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่มีอากาศอยู่ในหัวเยอะ นั่นหมายความว่าคุณสมองน้อยนั่นเอง Oh my god เยี่ยมเลยไปที่ต่อไป บวกเป็น 3 แล้วนะครับ บวกเป็น 3 แล้ว แล้วนี่อะไรวะเนี่ย หัวใครวะเนี่ย What the heck เฮ้ย นี่ไง เราซื้อไข่ตรงนี้ โอเค What the แป๊บนึงนะ ซื้อไข่ <laughs> ซื้อไข่ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไข่แบบเติม ซื้อไข่แบบกระปุกกระปุก nice
Hello guys, welcome to
น้องหมาจะคูณ 1.25 นะครับคุณผู้ชม เรียบร้อย จู่ๆมันเหมือนแบบเกมนี้เป็นเกมแนว simulator ไปด้วยนะครับ ผมเปิด super auto click ดีกว่า เพราะว่าผมนั้นขี้เกียจกดไง ถ้าเกิดเรากดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะได้เพชรไปในตัวให้กด นี่เป็นไงล่ะ มีเพชร yes ได้เพชรเอาล่ะซื้อไข่อีกฟอง 1,500 เอาแบบไข่กระโปงกระโปงไปก่อน โย่ได้แบบ rare มาจิ้งจอก ต่อไปได้อะไรอีกมันนี่หัวผมเริ่มโตขึ้นมานิดนึงแล้วคุณผู้ชม ผมเริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะครับ ผมเริ่ม บวกเลข2หลักได้แล้ว ฉายา dummy ไอ้โง่ เฮ้ย กูไม่โง่นะเว้ย กูบวกเลข2หลักได้เดี๋ยวกูตี โอ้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 มีเพชรเยอะมากเลยว่ะแป๊บนึงนะ ต้องเอาไปเปิดไข่ก่อนคุณผู้ชม เปิดไข่นี่เลย ประ uncommon ที่นี่มังกร เฮ้ย อันนี้คือมังกรคุณผู้ชม นี่กวาง โอ้ my god ผมเซ็งนะครับกับสัตว์เลี้ยงเกมนี้รู้อะไรป่ะ ผมเซ็งมาก เพิ่มขึ้นเยอะมากกว่าเดิมนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับเกมนี้คือ เราฉลาดขึ้นนะ แต่ตัวเรานั้นไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นเลย เกมนี้เราสามารถเติมซื้อวิ่งเร็วได้ป่าวะ ใช่ไม่มีงั้นเติมซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน บวกสัตว์ไปอีก2ตัว นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้มากสุด 5 ตัวนะครับ ฟองละหมื่น ไปเก้คูณ4เย็ดแค่ นายสามารถ rebirth ได้แล้วนะ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เดี๋ยวนะ rebirth แล้วจะเพิ่มอะไรวะ คูณ 1.5 โอเค rebirth
Good night, girl.
ไม่ มันเริ่มต้นหนึ่งใหม่หมดเลย ลุงงี้กูน่าจะเอา เพชรเนี่ย ไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน นึกออกไหมอ้าวสัตว์เลี้ยงกูว่าหายไปด้วย ชิบหายแล้วไงมึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ค่อยเข้าใจกับเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา rebirth แล้วสัตว์เลี้ยงเราหายอ่ะนั่นหมายความว่าสัตว์เติมเราก็ต้องหายด้วยสิ ผมจะลองดู และผมจะทำการ rebirth นะครับ ถ้าเกิดโดมินัสของผมมันหาย คือกูกรีดบวกเท่าไหร่วะ โอ้ บวก20นายโซ่ เฮ้ยอย่างงี้เลยวะ โอ้ หัวโตสุดๆ แม่งกูมีแต่หัวแล้ว โห มันแบบกลืนร่างกาย ร่างกายฉันหาย ฉายาตอสเลสนะครับคุณผู้ชม เป็นยังไงอ่ะ คือเป็นคนที่ไม่มีความคิดเหรอ สมองใหญ่ขนาดนี้มันก็มีความคิดแล้วนะทำไปเล่นไป นี่ผมกด rebirth ได้ไหมวะ กด rebirth แล้วเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า โดมินัสของผมยังอยู่ไหม โอเคยังอยู่ oh my god อย่างนี้คุ้มค่าเลย จริงๆผม teleport ไปยังแบบที่อื่นได้ไหม คือนอกจากตัวเราโตแล้วแม่งตัวกูมันเดินช้าด้วยเนี่ยผมไม่ชอบเลยอ่ะ ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ I don't like it <laughs> เห็นแล้วเสียงง่ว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 ง นี่เกมเน้น online dating ง่วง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  นี่เราก็เล่นแบบเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะ equip equip เนี่ยจริงๆ แค่นี้ผมก็เถื่อนละเถื่อนมากๆแล้วคุณผู้ชม เรามีสัตว์นะครับแค่2ตัวเราก็เถื่อนมากละเฮ้ยเพื่อน นายแม่งเรียนช้าไปว่ะดูกูนี่ดูกูไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นฉันฉลาดกว่าแกหนุ่มว้าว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  stop stop แกคิดจะทำอะไรเบคอน เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนหัวผมนั้นเพิ่มเร็วกว่าคุณไอ้ ทำไมตัวมันวิ่งเร็วกว่าผมวะ หงุดหงิดจริงๆอะไรอยู่วะเนี่ยหัวใหญ่ขนาดนี้คุณถึงจะเป็นคนปกติถ้าเกิดคุณนะครับหัวเล็กกว่านี้นะคุณถือว่าสมองคุณบกพร่องคุณผู้ชมครับคุณจะต้องไปหาหมอโดยด่วนเลยเว้ยคุณผู้ชมตอนนี้ผม rebirth มาได้9รอบนะครับเอาจริงๆผมอยากจะ rebirth ให้ได้หลายๆรอบก่อนแล้วเราค่อยลุยผ่านด่านกันนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมยังขาดสิ่งสุด Amazing ตัวสุดท้าย ก็คือสัตว์เลี้ยง เทพๆอีกสักตัว2ตัว นี่เป็นไง ตัวนี้อีกแล้วเอาอีกสักตัวหนึ่งเพราะผมใส่เพชรได้หลายตัว เอาจริงๆผมพอแล้วดีกว่าผมไม่จำเป็นที่ต้องเติมไปมากกว่านี้แล้ว rebirth แค่11รอบก็พอครับคุณผู้ชมครับ เจ้าตัวเล็ก ไม่เราไม่ได้แดกคนอื่น นี่ผมจะได้ไปโซนใหม่แล้วโซนใหม่ผมยังไม่เคยไปเลยเพราะว่าเรา rebirth ก่อนตลอดไงก็ oh my god นี่ผมอยู่ในมุมคนเก่งแล้ว smart เด็กฉลาดเอ๊ะแล้วไข่ฟองต่อไปที่ผมนั้นเปิดได้มันราคาที่ 400,000 ใช่ไหม เปิดเลยอันนี้เป็นไข่ที่ผมไม่เคยเปิดนะครับ Dark Dragon Are you kidding me ไม่นะ Dude คูณ9น้อยไปหน่อย Oh my god ผมกำลังมาโซนสำหรับคนเก่งอันนี้ 500,000 ถึงจะเข้าไปได้นี่นะ <laughs> เหมือนเราแบบกำลังแดกเพชรหรือกำลังกินหญ้ากันอยู่คุณผู้ชม
Let's go. Let's go.
เอาล่ะผม 500,000 ละผมไปยัง สถานที่ใหม่ตรงนี้ได้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยระดับ einstein นี่คือโฉมหน้า einstein เขาเก่งเราก็ต้องยอมรับเขานะครับคนนี้ความฉลาดระดับอัลเบิร์ต einstein คือหัวมันคงใหญ่ไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วมั้งเจ้าหมอนี่นะครับความฉลาดอยู่ที่28ล้านเว้ยแต่หัวเขาอะพอๆกับผมเลยแสดงว่าหัวมันใหญ่ไปไม่ได้มากกว่านี้ละรู้อะไรไหมผมสามารถเปิดไข่ฟองสุดท้ายได้แล้วแล้วผมกดคลิกกาแบบนี้ มันคืออะไรวะ กดกาไปเพื่ออะไร เราไม่กาตัวนี้ ได้ common มาเลยเนี่ยฮะ มันคืออะไรวะ อ๋อ ไม่ มันเป็น auto delete มาเอาใหม่อีกทีหนึ่งก็ว่าทำไมตัวนั้นมันโดน delete หายไปเลย <sighs> คูณ 12 เหรอ ก็ใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้ผมความฉลาดระดับเนิร์ดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมถึง einstein เมื่อไหร่ผมพอ
5 minutes later.
โอเค ผมยอมแพ้ ผมไม่เป็น einstein ก็ได้ ผมเอาระดับ genius ฉลาดกูก็พอ ฉลาดสุดๆ พอละ คือผมไม่ได้เห็นเป้าหมายของการที่เรานั้นจะไปถึง einstein นะครับ ไปเป็น einstein แล้วเราจะทำอะไรได้ ไม่รู้ แล้วเราไม่ได้เป็น einstein ในชีวิตจริงด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอาระดับฉลาดแค่นี้ก็เพียงพอละ ก็ขอฝากเกมนี้เอาไว้ด้วย ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะฉลาดวงเล็บในเกมนะครับ ไม่ได้ฉลาดในชีวิตจริงในเกมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการฝันกลางวันของพวกเรา